สวัสดีครับ วันนี้อาจะมาคุยเรื่องของกีตาร์นะครับเรียกว่าอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมาก แต่ว่ามันจะเป็นความรู้นะครับ หรืออาจจะเป็นข้อแนะนำที่ดีสำหรับท่านที่ชอบกีตาร์มือสองก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยได้กีตาร์มาใหม่กีตาร์ตัวนี้ ขออนุญาตใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ การส่งการสั่นก็ไม่ค่อยมีโอ้นะครับเป็นยี่ห้อ Aria นะครับเนี่ย Aria ในความเป็นจริงของยี่ห้อนี้เขาบอกว่ามันไม่ผลิตแล้วนะครับ หลายคนก็บอกว่ามันเลิกฮิตไปแล้วนะครับ ในความรู้สึกของผมเนี่ย Aria เนี่ยจากเรื่องของงานผมว่าเขาทำงานดีนะ ผมใช้กีตาร์หลายตัว แต่ว่างานดีก็คือตามตามสเปคตามอะไรของเขาครับ อย่างตัวนี้ที่ที่ประมูลมาที่ไปแย่งราคาใส่ราคากันมาผมตัวนี้เหมือนจะ หกพันห้าร้อย แต่ที่ชอบก็คือมันมีเนี่ยครับ มีขอบมุกมีอาบาโลนนะให้เห็นทั้งตัวเนี่ยครับกีตาร์เราอย่างผมเนี่ยมันบางทีเอาไว้ใช้ถ่ายวิดีโอบ้างเล่นร้านทั่วไปเล่นง่ายๆแบบก็ไม่ต้องเสียดายเนี่ยนะครับ ดูยี่ห้อเขา Aria ก็มี serial number เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้น่าจะ สามสิบ กว่าปี up แล้วมั้งนะครับ มาถึงที่บ้านก็โอเคครับ ก็เป็นการประมูลมาจากเจ้าที่เราคุ้นเคยนะครับ คือเขาลงประจำอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ เนี่ยผมชอบตรงงานก็เลยประมูลมา มีรายละเอียดนะของ inlay มีอีกก็มี inlay ทั้งตัวครับ ถ้า inlay แบบนี้ก็เรียกว่าเป็น abalone สีของ abalone นะครับเนี่ย fingerboard ก็มีหมด เออเนี่ยครับ จะมีทั้งตัวเลย สวยดีดูปึ๊บอ่าเนี่ยครับ สะท้อนแสงนะนะผมจะทำแบบง่ายๆ ก็ตัวนี้ก็เป็นไม้อัดนะครับ สิ่งที่ผมชอบของกีตาร์ Aria Aria มันมันจะประมาณกีตาร์ Crafter เดี๋ยวนี้ในความรู้สึกผมนะกีตาร์ Crafter คือเขามีงานให้เลือกหลากหลาย เดี๋ยวผมแล้วก็ผมค่อนข้างจะ happy ตรงคือมันเสียงมันกังวานดีเฮ้อได้ยินเสียงสะท้อนไหม เวลาพูดเนี่ยผมพูดในเสียงมันจะเข้าไปกล่องซาโฮ ถ้าอุดจะไม่มีเสียงนั้น อ่าปล่อยเงียบ ฮุ เนี่ยครับมันจะมีเสียง sustain สะท้อนอันนี้ผมผมชอบมากเลย อ่าถือเป็นกีตาร์เก่าที่ work แล้วก็กีตาร์ตัวเนี้ย bridge มันสูง เนี่ยครับ มันทำให้เรา ผมว่ามันสูงกว่ากีตาร์ปกติ ความสูงตรงเนี้ย แต่ว่ากีตาร์มือสองเนี่ยไม่ว่าท่านจะซื้อกรณีไหนก็ท่านก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นมือสองนะ อย่างตัวนี้มันก็จะเริ่มอ้า ดูจากจากตรงนี้จะไม่เห็นนะครับเนี่ยตรงนี้มันก็จะเริ่มอ้าไม่ปกติเขาใส่สายเบอร์สิบเอ็ดมาให้ ในตัวนี้ผมปกติผมใช้สายเบอร์สิบสอง ได้มาก็ต้องมาขันคอถ้าท่านได้กีตาร์มาใหม่ๆเนี่ย สิ่งนี้อย่าเพิ่งไปยุ่ง nut nut กับหยอง nut อยู่นู่นนะโทษทีครับ เนี่ย nut กับหยองนี่อย่าเพิ่งไปยุ่งเราได้ขันคอซะก่อน อยู่ข้างในจะมีเหล็กขันคออยู่ ไหนมาดูสิเห็นไหมไม่เห็นกล้องมือถือ เนี่ยครับจะเห็นรูอยู่ใต้คอเห็นไหม นะครับต้องตั้งตั้งคอซะก่อนนะครับ ตั้งคอเสร็จปุ๊บมันก็จะต่ำลง จากความสูงอย่างผมนี่ต้องไปเปลี่ยนสายก่อน นะครับหรือว่าตั้งให้ต่ำแล้วก็ไปเปลี่ยนสายรวดเดียว ถ้าไปฝนตัวนี้ลงมันจะมีองศาไหมนะครับที่จริงตรงเนี้ย ผมเคยคุยกับช่างกีตาร์ หลายคนบอกว่าตรงนี้มันต้องได้องศาความสูงของเขา ที่มันมีเสียงสะท้อนเยอะๆนะเพราะมันสูง พอมันบิดตรงนี้มันสูงจากตรงนี้มันทำให้เสียงออกเยอะ นะครับแต่ปัญหาคือ fingerboard มันไม่ได้สูงตาม ความสูงประมาณนี้น่าจะเป็น กีตาร์ที่คอแอนหลังหรือว่า fingerboard มัน support อีกหน่อย แต่ไม่เป็นไรสูงนี่ดีครับผมชอบ เพราะว่าเวลาเราตั้งคอแอน ไปอีกหน่อยเนี่ยมันจะไม่สมานสามัคคีกันระหว่างนี้กับนี้ อาจจะมีเรื่องของการติด fret บ้างแต่ก็เป็นธรรมดาต้องดูว่าใช้งานแบบไหนเราใช้เล่นคอร์ดหรือว่าเล่นโซโล่อะไรมากมาย แต่โดยรวมๆก็คุ้มงานเขาทำมาสไตล์เหมือน สไตล์มาตินอ่ะผมก็เลยใส่ราคาซื้อมาเลย นะครับ กีตาร์ ก็จะหายากหน่อยกีตาร์ที่เป็นคอชิ้นเดียวอันนี้ก็มีรอยต่อ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับทำกีตาร์ราคานี้ ปกติอยากได้คอชิ้นเดียวก็ ต้องประมาณสั่งทำครับ <laughs> นะครับนี่ก็จะมีรอยต่อเขาอยู่ ตัวเนื้องานด้านหลังเส้นหลังเส้นหลังเป็นแบบสไตล์มาตินเลย ทำเหมือนมาตินทำตูด เนี่ย นะครับ ตรงก้นก็มีเออทำพินทำหมุนดูแล้วเหมือนงานเหมือนมาตินเลยอ่ะ น่าจะทำเลียนแบบมาตินก็ประมูลมา หกพัน กว่าบาทรวมค่าส่งก็เป็น หกพันแปดร้อย ก็โอเคครับ นะครับเสียงก็ ใช้ได้ระดับหนึ่ง เนี่ยครับ ไม้หลังก็ตามสเปคเขาก็บอกครับกีตาร์ส่วนใหญ่เนี่ย ไม้หน้ามันเป็นไม้แท้อยู่แล้วแต่ว่ามันจะแท้แค่ไหนแท้แค่ไหนก็คือแบบ ความสามารถของความแท้ของมันนะครับหมายถึงประสิทธิภาพเกรดของความแท้ แต่ผมดูงานโดยรวมตัวนี้ผม happy นะ หกพัน กว่า ถือว่าโอเคแล้วก็ กีตาร์ยี่ห้อ Aria ก็การันตีตัวมันบางคนหาซื้อนะก็หาซื้อไม่ได้นะครับบางทีอ่ะมันเพราะมันหมดมันไม่มีขายแล้ว นะครับอันนี้ก็ประมูลมา ดูรวมๆโอเค ครับ นะครับ